สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้าวันนี้พี่โยก็เลิกงานกลับมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลงรถแล้วจ้ะนี่ พี่โยก็เลิกงานกลับมาแล้วจ้ะลงรถ วันนี้ซื้อ ขนมของโปรด น้องแก้มกับแมรี่มาให้น้องแก้มได้จ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะชอบไหมแต่ว่าซื้อมาที่ไรก็ หมดทุกรอบแล้วจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะไปให้ น้องแก้มกับแมรี่อยู่ไหนน้อนี่ น้องแก้มอยู่ไหนลูก ทำไมนอนสูงเถอะแล้วนะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้นี่วันนี้ก็แมรี่นอนไหนได้ข่าวว่าไปไหนมานี่วันนี้บอกมาด้วย
ไปปลูกมันเขา
นั่น หน้าแดงโหลเลยนะจ๊ะนี่
นอนแอดแลดเลยหมดแรงเลย หมดสภาพเลย เวลาหมอไม่รอด
เสียงเพลงแม่ไว้เนี่ยนะมั้ง จ้ะ ยังไงได้จักบาทแล้วทีนี้จะคุ้มค่าก็ค่ายาค่านวดค่าอะไรไหมนี่
จักแล้วก็วันหนึ่งเขาก็300 บาทนั่นแหละแต่ว่าไม่ถึงวันดอกสอง แบบว่าบ่ายสองก็แล้วแต่ว่าไม่ได้หยุดพักหน่อย ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเอากันเสร็จเลย
ดูว่านะ
เลยแอดแลดไปเลย
จะยึกไปยักคนกันล่ะ
ไปแค่สองคนสามถังเจ้าของสามไร่
คนละไร่เลย 300
เท่ากับคนละไร่เลย
อันนู้นหลานชายก็ไปก็นั่นเด้อจ้ะนะ หลานในก็ไปกับน้องแนนคนละทีมงานเด้อจ้ะนี่ หลานในก็กลับมาแหละ
แต่มารีทำอยู่กับบ้าน
มารีทำอยู่ในเขตบ้านในเขตพื้นที่นะจ๊ะ มาน้องแก้มกินไหมนี่ซื้ออะไรมาให้กินนี่
ว้าวของโปรดหนูเล
ของโปรดก็
ย
ของโปรดก็ลงมาถั่วของโปรด
ลงมาเอาเลยค่ะนี่มา นั่งกินกับยายนี่มา
โอ้ยทำไมแดดมันทึกกระถึกแท้
แดด5 โมงเอ้ยแดดตอน5 โมงนี่ยังร้อนอยู่เลยจ้ะนี่นะ
เหนื่อยแอดเลดเลยวันนี้
แล้วก็อีมาเนาะหนูมานั่งแกะกินกับยายนี่จะได้
เอามาวาง
หนูก็เอาเก้าอี้กลมเดี๋ยวนู้นมานั่งไปลูก ไว้แม่หนูดาเด้อกองนึงตอนแรกว่าจะให้น้องนิ้งดูว่าจะถ้าหลับไปนี่จะขายได้เนี่ยแบบ
จับ
ตอนนี้ก็เน้นหมายถึงว่าไป ลองให้เขาชิมดูก่อนนี่
เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นอนแต่เปลนี่เอากิน เข้าห้องน้ำก่อนนี่
ลองแกะกินดูดูจะอร่อยไหม เนี่ยจะเอาละเริ่มเบิร์นปวดเมื่อยแหละ อันนี้สงสัยไม่มีแรงทำกับข้าวอีกแล้วนี่
มันจะมีอะไรทำให้เรามีก็ทำลูกพี่เป็นไอ
แกงมะเขือแบบพวงนี่เดี๋ยวนี้ จะไปซื้อหมูมาใส่ก็ได้ แกงมะเขือพวงใส่หมู
เนี่ยเหยียดแขนจะไม่ออก เนี่ยจะบอกกีนั่นเรายุดไม่ทำสักทีเพื่อนกันไม่มี ไอ้คนช่วยก็เลยไป ช่วย โอ้ย
แกลองแกะดูดู จะตาหน้าอร่อยไหมนี่
เป็นตาแสบวะล่ะ กองเท่าไรนะ20
กล่องละ30 บาท
โอ้ ไหนน่ะน้องเก่งยายไม่เห็นแม็กมันเลย
แต่ว่าเขาได้หลายชิ้นอยู่เด้ชิ้นใหญ่อยู่5ชิ้น
เออมันนะ
ชิ้นละ6 บาท
โอ้
น้องแกไม่ชอบกระเทียมอยู่แล้ว
โอเคมานี่เอายกขึ้นเออนั่นแต่ยายจะได้วางได้เออ อืม
กินกันคนละกล่องเลยนี่ซื้อมาให้ยายกับหลานคนละกล่องจะได้ไม่ต้อง
อืม
แย่งกัน
แม่
<laughs> น้องแกเป็นผู้ชำนาญจ้ะนั่นน่ะ กินประจำกินบ่อย
ตักให้ได้ หนูถือไว้
มันเทของหนูเลยเถอะนั่นน่ะ หนูจะเทหมดเลยนี้น้ำจิ้มหนูน่ะ
จ้า ยาเทของหนูเลย
เออเออเออพอแค่นั้นใช่ไหมหนู
แล้วมันจะ
เป็นตานาเสร็จ
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน
อืม
นั่นนะดูหน้าตาไก่ๆเป็นเกี๊ยวหมูเลยจ้ะนี่ ไม่ใช่เกี๊ยว
<laughs> เกี่ยวกุ้งอันนี้ เกี่ยวกุ้งหรือเกี่ยวอะไร
เกี๊ยวหมูนั่นแหละ
นี่
หรือว่าขนมจีบนี่
ขนมจีบหรือเปล่า
มี ปูอัดด้วย
มีปูอัดด้วย
มันคือขนมอะไรน้องแก้มนี่
โอ้ชวนยายไปตกด้วย
ขนมจีบหรือเกี๊ยว ขนมจีบอะไรเนาะ
อยากไล่ของสองเลย
อืม
เนี่ย
ขนมจีบหรือเกี่ยว
ขนมจีบเกี๊ยว
เออว่าอย่างนั้นแหละดิ ยายไม่รู้
อร่อยมากเลยค่ะมากิน
เออ
ขนมจีบเกี๊ยวกับน้องแก้มนะจ้า
อืม
อืมเดี๋ยวต้องยายก่อนยายจะได้
อะไรน้องแก้มก็อร่อยหมดแหละตอนนี้ใช่ไหม
หนูชอบกินอันนี้
ลงจากเปมาอย่างไวเลย
อืมอร่อยของเขาอยู่
อร่อยไหม
อร่อยด้วยจะเด้อนี่
แซ่บ
พี่โยเป็นคนไม่ค่อยชอบกินแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าชอบซื้อมาให้แม่กับหลานนะจ๊ะนี่ถ้าเขามีออเดอร์ทำพี่โยก็จะสั่งเขาตลอด เขาจะมาถามก่อนว่า อร่อยไหมแล้วก็อันนี้เดี๋ยว แบ่งไปให้น้องแนนกล่องหนึงนะจ๊ะนี่แล้วก็ แต่ว่าเดี๋ยว น้องนิ้งก็ไปทำงานแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้กินนะจ๊ะ
การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี 2568 ณ วัดหนองหัวแรดตำบลแหลมทองอำเภอหนองบุญมาก
ตาแซ่บๆนะจ๊ะนี่
จังหวัดนครราชสีมา
มากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้
ระหว่างวันที่
อนี่
30 มีนาคม
ถึงชิ้นเล็กแล้ว
อืม
นี่นะจ๊ะถ้ามีขนมอะไรที่ว่าแปลกๆพี่โยก็ชอบซื้อมาให้น้องเกมกับแม่
โอ้ย โอเค
ชิมบางอย่างน้องแก้มอร่อยอร่อยแต่ว่าแมรี่ก็ไม่อร่อยด้วยจ้ะ
<laughs> แต่อันนี้อร่อย <laughs> อันนี้ไม่ดีก็ชอบ
ถูกปากเลยจ้ะนี่เขาทำ
แต่ก่อนมีเกี่ยวเนี่ยเป็นไอ้แท่งใหญ่ๆยาวๆนะก็เคยชมเกี๊ยวกุ้งเออเขาบอกเกี๊ยวกุ้งอันนี้มันเหมือนปูอัดดำใช่ไหมลูก
ใช่ก็ใส่ปูอัดใส่หมู
ได้
อ๋อ
จ้ะนั่นแหละ
หมูจับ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  ไอหมูก็ปูอัดเยอะมากเลยค่ะ
เออ เนื้อหมูแน่นๆเลยนะจ๊ะนี่
มากเลย
อันนี้รองท้องออเดิร์ฟ <laughs> ออเดิร์ฟก่อนกินข้าวอีกแล้วนี่
อืมอืม
กินข้าว
อืม
โยซื้อมานี่เห็นยายกับหลาน กับแม่กินได้ก็ดีใจแล้วจ้ะนี่ พี่โยจะไม่ค่อยกินพี่โยเป็นคนไม่ค่อยกินของแบบนี้นะจ๊ะ พวก ซาลาเปาที่เป็นไส้หมูไส้เค็มอะไรเงี้ยจ้ะพี่โยไม่กินจะกินแต่ไส้หวาน
ซาลาเปาจริงๆใส่เอ็น เนยเอ็นอะไรครีม
ก็นั่นแหละเขาเรียกไส้หวานลูกมันก็รวมเป็นถึงไส้หวานนั่นแหละ
จริง
แต่ถ้าใส่ไก่ก็ใส่หมูใส่ เห็ดอะไรมันนี่พี่โยก็ไม่กินนี่แกจ้ะนี่
ไม่กินแต่ครีมก็ถั่ว
เออ แต่ว่าน้องแก้ม
อืม
กินได้หมด แมวกินได้หลายไส้อยู่เด้อจ้ะ
แต่ซาลาเปาใส่หวานก็ไม่ค่อยกินส่วนมากจะเป็นไข่เค็ม ไอ้ถั่วอย่างกันกับพวกนั้นแต่หวานน่ะไม่ค่อยนั่น
นั่นจ้ะก็เลยแบบว่า
มันเป็นเผือกเป็นอะไรอย่างกันนี่นะจ๊ะ
ก็เลย ประเด็นที่แบบเป็นไม่ค่อยต้องมานั่งแย่งกันนะจ๊ะ
<laughs>
<laughs>
ชอบใครชอบมา
เหมือนกะหรี่ปั๊บพี่โยก็ชอบเป็นไส้หวานใส่ผลไม้อย่างงี้จ้ะ
หนูชอบใส่ไก่กับใส่หมู
อืมป้าไม่กิน
แต่ไม่ ชอบใส่หมูสับปะรดก็ห่างๆ
ใส่ไก่ใส่หมู นี่พี่โยจะไม่กินเลยแต่ว่าหมูหยองกินได้อยู่นะจ๊ะ เห็นแม่
แหมวันนี้ทำงานไม่รีเกือบไม่โดดพอเขาบอกไก่จะเสร็จบอกแต่ของงานเลยขอตัวก่อนเด้อว่ะ เดินนำทางก่อนแหละว่ะ ถ้าไม่แล้วเสร็จยีดอกจากไม่รีเดินออกเลย ฟันแนวมันได้ดอกเหยียบได้ ไปเหยียบไปก่อนหินลื่นไม่รู้จะกี่ที เพื่อนกันก็หัวเราะ
น้องแก้มไปได้นี่
ไม่ไปอยู่กับปะนิง
แต่ว่าวันนี้แดดร้อนได้เลยจ้ะแดดร้อนร้อนขนาดพี่โยอยู่ ทำงานอยู่โรงพยาบาลยังแดดยังร้อนเลย
พรุ่งนี้ยายไปต่อไหม
มันได้ไปเสร็จแล้วมันแค่3
แล้ว
ไร่
วันเดียวเหรอ
ตอนแรกเขาว่าจะเอาคนไปตัดต้นมันให้แต่มันเลยไม่มีคนตัดต้นก็เลยต้องนั่งฟัน
ทั้งฟันทั้งปูทำไมเอาน้องแก้มไปฟันเว้ย
ไม่ก็
แต่หลานชายสองคนน่ะช่วยดีจริงๆแต่ว่าแบบว่าหิวไอ้นู่นนั่นนี่น่ะหิวมันไปให้เขาน่ะ
เลย
ตัวน้อยๆ
เดี๋ยว
ตากแดดนั่นเด้น้องกันกับน้องอาย
กันเหรอ
โอ้ยวิ่ง ตากแดด
จะคุ้มค่าไม่ค่อยดูผลตอนเช้าเลยจ้ะ ตอนนี้ยังไม่เท่าไรดอกเดือตอนเช้านั่นแหละ ว่าอาการจะแบบว่า นี่หนูจะกินกับแม่
แม่ลีหยุดมาไม่รู้จะกี่ที
หนูจะกินกับแม่อีกไหมนี่ถ้าว่าแม่มานี่ ใช่ไหมนะ
น่ากินแล้ว กินชิ้นก็ไม่ได้นะ
ใช่ ห้าเด้
เผื่อ เผื่อเผื่อยังไม่อิ่มเผื่อแม่มาเนาะ
เหลือห่อไว้กินข้าวด้วย ไม่เยอะ
เมื่อวานหนูกินนานไหมล่ะ ตอนก็เลี้ยง
ตอนฉลอง
เอาหลวงจริง
หนูอยู่ดึกไหม 4 ทุ่มกว่าๆละมั้งเห็น
เสร็จแล้วพอถ้า
ดับ ไฟกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เก็บของเสร็จแล้วก็กลับ
โอ้โหมาถ่ายคลิปพอน้องเกมตินเว้ย
พ่อเต้นอย่างตลกหนูเกือบอันนี้เลยเกือบตายแล้ว หัวเราะหนูหยุดไม่ได้
<laughs>
ไม่ให้แม่ทายไปส่งมาให้ป่าไป
แต่เห็นในคลิปยังหัวเราะยังหัวเราะไม่ได้เลยเนาะ
ให้ปานิงส่งให้ปานิงส่งให้ไง ปานิงลงอันนี้ด้วย
เห็นแต่ไปจับขาช่วยพยุงขาโยกขาเต้น <laughs> ก็หล่ออยู่เห็นยายเห็นแต่ในคลิปยังอดหัวเราะไม่ได้ พอตอนเช้าเล่นนอกนั่งทำนาเสมอลืมเลย
น้องเติร์ดก็ กอด
จ้ะโอ้หมดเนียนคลิกเลยนี่อยู่เผือแป๊บเดียว
<laughs> แจ็คไปอยู่ในท้องไข่แต่ท้องไข่เอาเหรอ
อ่ ดู ใส่อร่อยจริง
<laughs>
อร่อยจริงอร่อยจัง อร่อยใช่ไหมน้องแก้ม
แซ่บ
อร่อยแม่หน่อยดูผลงานในกล่องก็ดูดอกว่าอร่อยไหมนี่
เก็บไปทิ้งขยะให้ยาย
เอาลูกไปไป เดี๋ยวเนี่ยไหวทำเพื่อแม่อยากใจนั่น
แม่ใส่กระเทียมเยอะเยอะ
กินอะไรต่ออยู่แล้วนี่เมลี่
เป๊ปซี่ใส่เกลือจ้ะ
ว้าว
คนละครึ่งขวดเลยนี่ นี่แหละดูว่าเด้อจ้ะนี่
<laughs> แล้วไม่กลมจะไปไหน
จะไม่ จะไม่อึ้งลึงได้ยังไงแต่ละวันแต่ละวันด้วย
<laughs>
พอตกเย็นมาอึ้งลึงแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อืม
ซื้อแต่ของถูกใจมาให้แล้วเนาะน้องเกมเนาะ
ใช่หน้ามันย่อยเร็ว
อืม
<laughs>
ย่อยเร็วมันจะดูซึมเป็นน้ำตาลเป็นอย่างนั้น
ไม่กินบ่อยกินนานๆกิน
แล้วพรุ่งนี้แม่ก็หยุดไม่ใช่เนี่ย
หยุดมาหยุด โอ้ย
โอ้ยแดดยังร้อนอยู่เลยเด้อจ้ะเนี่ย
มากินนั่นดีมันก็ยังมีลมช่วยๆแต่ตอนนั้นน่ะแต่ว่าโอ้ย บอกกับต้นกินจะเหลวนี่บอกไม่ไหวเลยโอ้ยนั่งคนเด้อว่าไม่ไหวแล้ววะ
นั่นแหละแล้วยังจะไปแบบว่าไปกับชุดใหญ่ๆเขาดู
ถ้าไปชุดใหญ่ๆแล้วเนี่ยเลยแหละหมอบกระโรคเนี่ย
ให้เขาหามส่งโรงพยาบาลไปอีก
เกนบอกน้องนิ้งให้น้องนิ้งเอารถไปรับเดี๋ยวจะบอกว่า ให้น้องนิ้งมารับเด้อว่าแม่ไปไม่ไหวดอกว่าตอนไปแม่ก็เดินไปเอาแต่มันก็ไม่ไกลดอกเนาะจ้ะมัน ไปอีกก็จะประมาณนี่เด้อจ้ะให้มัน
อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ
แต่ตอนกลับไม่รีกลับไม่ไหวจริงๆ
ดีว่าอยู่ในหมู่บ้าน ถ้าลองอยู่ไกลๆแล้วทำไมน้องจะขับรถไปถูกทีนี้
โอ้เห็นมันไกลนะจ๊ะกูเลยนั่น
อืม
มาลองไปดูจักทีดูนะวะพอไปก็เข้าได้ไหมวะ
ได้ เค็มติด
แต่ว่าถ้านั่งก็คือจะนั่งฟันอยู่ได้อยู่ดอกจ้ะแต่พอลุกเลยเป็นอื่นเลยถ้าเดินเวลามันขามลงอะจะลง
เออนั่นก็ว่าแต่ว่าอยากไปกับรถเขาอยากไปกับกลุ่มใหญ่เขาอันนั่นแหละ
มันนั่นกว่านั้น <laughs>
ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านยังไม่ไหวแล้ว จะได้รู้นะจ๊ะ
พวกเขาไปดงเขาได้วันละ700 800แล้วสงสัยได้800ไปหาหมอมืดพันแต่ว่าทางนั้น
เออก็ดูร่างกายเขาก็อายุเขาด้วยเขา30 40แม่60กว่าแล้วจะไปเทียบอะไรกับเขาได้เนาะ
<laughs>
มันไม่ใช่ว่าร่างกายมันจะอยู่
เห็นว่าแต่ใจปืดปืดปืดพอลูกแค่นี้พอ
ยั่งยืน ก็แม่
ในเวลสวัสดิ์จังนิดนะ
60 แล้วเขา30กว่ากัน40กว่ากัน
โตเฮ้ยเจ้าคนนั้นได้
ห่างกันเป็น 20 ปี
อืออย่าไปให้เขาเห็นนะ เขาดูหนูนะ
ขวด
อืม
เอาล่ะจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็
ฟ้า
อ่า
พอกินเสร็จแล้วเอา
อ่ะ
พา
ขวด
กิน
มาดู
ให้ไป
สรุปได้ปะ
แมรี่กินไอ้ขนมจีบเพราะว่าพี่โยเห็นว่าน้องแก้มกับแมรี่ชอบกินก็เลยซื้อมาประจำนะจ๊ะเห็น ที่ไรก็ซื้อมาหรือมีขนมอะไรแปลกๆพี่โยก็จะซื้อมาอย่างนี้นะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้า พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รัก FC ทุกคนนะคะ
<laughs>